อ่าสวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV นะครับอีกครั้งนะครับอ่าวันนี้เรามา ลองไฟกับนี่พาราไนท์ศูนย์หนึ่งด้วย ด้วยทีมที่จัดขึ้นมาใหม่ครับอ่าเป็นทีม เป็นทีมเขาเรียกว่าทีมสภาพอากาศฝนตกครับเลนเลนแดนเป็น key หลักครับแต่ว่าเราใช้ไคโอก้าในการเรียกฝนครับ ทีมฝนตกพูดง่ายๆครับสวัสดีครับพาราไนท์
สวัสดีครับ
เสียงไม่ค่อยชัดเลยเดี๋ยวลดเสียงแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
โอเคได้ยินแล้วครับ อ่านี่เป็นทีมสภาพอากาศฝนตกนะครับดูจากตัวละครก่อนนะครับแนะนำตัวแรกไคโอก้าครับเป็นเป็นตัวที่จำเป็นต้องมีครับ ตัวที่สองครับโกดักครับที่มี ability Swift Swim ซึ่งเป็น Hidden Ability หายากมาก ทำให้แบบ speed คูณสองครับเมื่อฝนตกครับ พูดง่ายๆไคโอก้าเรียกฝนโกดักเร็วเร็วขึ้นสองเท่า ด้วยพลังของมันครับสองหกเก้านี่จะคูณสองเข้าไปทันทีความเร็วก็จะกลายเป็นประมาณห้าร้อยกว่าๆเลย ความเร็วห้าร้อยกว่านี่แบบเหมือนจะไร้เทียมทานไปแล้วน่าจะได้ตีก่อน ทุกๆตัว อีกแล้วอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวแนะนำคาบูโตท็อปครับตัวนี้ครับมี ability Swift Swim ด้วย เพื่อให้ความเร็วคูณสองเหมือนกันครับ ห้าร้อยกว่าๆครับ เนื่องจากคาบูโตท็อปนะครับเป็นสายกายภาพครับโจมตีกายภาพเราจึงต้องใช้ท่าไดอ่า เป็น key หลักครับแล้วก็ Aqua Jet ด้วยครับ Aqua Jet เป็นท่าโจมตีบวกหนึ่งก็คือได้ตีก่อน เรามาลองลองกับพาราไนท์เลยแล้วกัน ว่าเขาจะเอาตัวอะไรมาสู้ครับสามสาม วิธีเล่นทีมสภาพอากาศอันนี้ครับต้องปา ไคโอก้าไปก่อนครับเพื่อทำให้ฝนตกนี่ฝนตกแล้ว หลังจากฝนตกเราจะทำอะไรก็ได้ครับธาตุน้ำจะแรงขึ้นสองเท่าอ่าลอง Water Spout อ้อโดน Aurora Sphere โดนคีด้วย แต่เราใส่ item เข้าไปทำให้เวลาโดนตีปั๊บมันจะเปลี่ยนตัวครับแต่ท่าที่เรากดไปเมื่อกี้ยังโจมตีต่อได้ครับนี่ยังไม่ได้กดท่าเลยนะอ่าเลือดเขาลดไปแล้ว เราก็ตามด้วย Water Spout ซ้ำไปอีกทีหนึ่งก็ได้ ด้วยความเร็วระดับนี้แล้วน่าจะได้ตีก่อนแน่นอนเห็นไหมครับ อ่าตีซ้ำครับเราได้ตีก่อนอยู่แล้วนี่ครับ Water Spout ซ้ำไปอีกครับ แรงมากครับ Water Spout ซ้ำไปอีกทีหนึ่ง ใส่แมมมอสเหรอเนี่ยแมมมอส Ice Shard มา Water เข้าไหม เข้าไหมนิ่ง นี่ครับ Water Spout ทีเดียวร่วงครับ มาดูอีกทีครับไอโกดักครับตัวนี้ครับ ใส่ของที่ทำให้โจมตีเวทแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าครับแว่นตาเนี่ยครับ อย่าเลยเพิ่ง อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมอนไปไหนวะ โอเค นี่ครับ แล้วก็เมื่อกี้ไคโอก้า ก่อนที่มันจะถูกเปลี่ยนตัวเมื่อกี้ครับ เราใส่ไอเทมชิ้นนี้ไปครับ ที่เรียกว่า Button Inject ครับ ปุ่มปุ่มกด เวลาโดนตีปั๊บมันจะเปลี่ยนตัวเองอัตโนมัติครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่โจมตีกายภาพธรรมดา ขอลองอีกทีครับ ขอลองอีกที พาราไนไม่พูดอะไรเลย คลิปนี้ นิ่ง โอเค ฝนตกครับ ฝนตกแล้วเราจะยัดอะไรดี พัวอ่าโดนโดน Aurora Sphere แล้วก็ถูกบังคับเปลี่ยนตัว เมื่อกี้เรากด Water Spout ไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองใช้คาบูโตท็อปกันบ้าง นี่ครับ Water Spout ไปแล้วครับ
โอ้สกายวัน
ทีเดียวร่วงครับ เรามาลองคาบูโตท็อปครับ ดำดินตีครับทีนี้ ดำน้ำตีพูดง่ายๆ ไดคือท่าดำน้ำครับ มุดลงไปใต้น้ำ เวลาเขาโจมตีมาครับ Thunder ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราอยู่ใต้น้ำครับ ไม่เจ็บครับ เราก็จะโผล่ขึ้นมาตีครับ นี่ครับ ไดทีเดียวร่วงครับ ถือว่าเป็นท่าที่แรงมากครับ แต่โดน Earthquake เข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวยังรอดอยู่ได้เหรอ ใส่ Focus Focus Sash เหรอ
ไม่รู้พี่
ได้ใส่ไหมอะ
ไม่น่าใส่
ทำไมทำไมยังรอดอยู่ได้
เหลือหนึ่ง
ส่ง ส่งโกดักออกมาครับ โกดักออกมาทำอะไรก็ได้ครับ Water ตกก่อนอยู่แล้วครับ ฝนตกอยู่ ยังไงเราก็เป็นเทพครับ วิธีแก้ทีมนี้ครับ ง่ายๆครับ เปลี่ยนสภาพอากาศมัน เปลี่ยนจากฝนตกเป็นแดดออกดู แล้วจะรู้ครับ อ่าไหน ไหนพาราไนท์มาลองแดดออกให้โชว์หน่อย โอเค พาราไนท์จะมาโชว์แดดออกให้ดูครับว่า เวลาโดนโดนแก้ทางจะเป็นยังไงครับ วิธีแก้ทางทีมฝนตก สิ่งที่เขาต้องมีก็คือ เปลี่ยนสภาวะอากาศอย่างเช่นการ์ดอนเมื่อกี้นี่ คือเราบังคับฝนตกครับ เสร็จแล้วการ์ดอนก็มาทำแดดออกครับทำให้ Water Spout ของเราเบาลงครับ นี่ครับ ตีไม่ตายครับ โดยปกติมันจะต้องตาย ด้วยความแรงระดับนี้ แล้วก็ Solar Beam ของเขาจะทำให้ไม่ต้องชาร์จ ปกติ Solar Beam มันต้องชาร์จไง อ่า เราโดนตีปั๊บเราเปลี่ยนออกทันทีครับ เอาอะไรดีคาบูโตท็อปออกมาสู้ สว่างจ้าเลย แต่เราจะยัด Aqua Jet เข้าไปเพื่อจะได้ตีก่อนครับ อืม นี่ ก็ยังพอสู้ไหวอยู่ครับ Aqua Jet ซ้ำไป อือแต่เบามากครับรอบนี้ เพราะว่าฝนไม่ตกครับ เดี๋ยวเราไปทำให้ฝนตกอีกครั้งหนึ่งก่อน ด้วยการเอาไคโอก้าลงมาครับ นี่ครับ ฝนตกแล้ว Water Spout โอ้โดน Shadow Ball ครับ บังคับเปลี่ยนตัวออกไปอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เลือดเราน้อยครับ ก็เลยลดเลือดเขาไปได้แค่นิดเดียว ตอนนี้น้ำมาแล้วครับ โกดักเกิดครับ โกดักก็ซ้ำไปเลยครับ เมื่อกี้ไคโอก้าที่เหตุผลที่เอาตัวสวิตช์ออกมาเพราะว่าเรา ทำให้แบบสภาพอากาศมันเปลี่ยน เหมือนจะถ้าโดนแก้เกมเราต้องใส่ไอเทมชิ้นนี้ไปครับ เพื่อที่จะแก้เกมกลับคืนมาเป็นของเราได้ อ่าคลิปนี้ก็
เลกูซ่าก็เปลี่ยนได้นะพี่
อ่าเลกูซ่าก็ประมาณว่ามันจะทำให้ ability ability เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับถูกทำลายครับในช่วงที่เลกูซ่าลงมา มีไหมเอามาลองดิ
มีเวลหนึ่ง
<laughs> เอามาลองเอามาลอง นิว ทีมนี้ครับทีมในฝันของธาตุน้ำในตอนนี้ครับหรือใครมีทีมที่ดีกว่านี้ครับก็แนะนำมาได้ในใต้คลิปนี้นะครับ อืม เรียกฝนลงมาครับแล้วก็เมื่อกี้มันขึ้นว่า disappear ครับก็คือประมาณว่าเลกูซ่าทำให้แบบ ฝนไม่ตกตามฤดูกาลอะไรประมาณนี้ แต่แค่เลเวลหนึ่งไม่คณามือหรอกนี่เราก็หวดได้ครับ เมลทูมา ก็ซ้ำครับ อ่าโดนตีแล้วเปลี่ยนตัวออกไปครับเพื่อที่จะกลับมาแล้ว กลายเป็นฝนตกอีกครั้งหนึ่ง Water Spout ไปแล้ว <laughs> ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวครับ แดดออกซะงั้น เอาแล้วไง เอาไงดีวะ เราคงเร็วไม่เท่า แต่ก็ยังดำน้ำต่อได้ สว่างเลย เบาแน่นอนครับดอกนี้ นั่นไงครับ ฝนไม่ได้ตกมันก็เลยตกเบาครับ อ่าเปลี่ยนตัวเอาไคโอก้าออกมาครับบังคับฝนตกครับตอนนี้ บังคับฝนตกเสร็จแล้วเราทำอะไรดี Water นี่ครับเก็บการ์ดอนไปได้เรียบร้อยครับ นี่เป็นทีมสภาพอากาศฝนตกครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันคลิปหน้าครับทีมสภาพอากาศอย่างอื่นครับถ้าเผื่อใครอยากลองเล่นตามครับ ระหว่างนี้เรามา battle เล่นๆกันดีกว่านี่ทีมสามสามมา แนะนำ skill Fake Out หน่อย ทีมสวิสอ่า item ยอดฮิตของวันนี้ครับ Bottom Inject ครับแล้วก็เลกูซ่านี่รู้สึกว่าจะใส่ทำให้ โดนน้ำแข็งเบาลงครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น status ของเลกูซ่าที่เก็บมาครับ นี่ใส่ Adamant พลังโจมตีสาม สี่สามแปดถือว่าสูงมาก สาย Extreme Speed ครับสายกายภาพครับพลังโจมตี กายภาพครับ มาลองสิ อีกสองตัวครับเป็นฮิตมอนท็อปครับ สายกายภาพเหมือนกันครับ กายภาพกับเลือดแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นแข้งทหารครับตัวที่ ตัวที่แอดมิน ชอบที่สุดครับแข้งทหารเจอรี่ สาย speed เดี๋ยวทำไมเป็น speed วะ อ๋อถูกแล้ว เล่นสาย speed ครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นที่ Sucker Punch อย่างเดียวครับเราเน้นอย่างอื่นได้ด้วย มา เริ่มต้นที่ตัวนี้แล้วกัน ฮิตมอนท็อป ฮิตมอนท็อปเมื่อลงมาในสนามครับจะลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามลงครึ่งหนึ่งครับ
ท่าก่อนเลย
ลงมาแล้ว Fake Out ไปก่อนครับ ได้ตีฟรีครับ Fake Out นี่ครับ Fake Out ทำไมถึงได้ตีฟรีครับเพราะว่า เอ่อไม่ใช่เพราะว่าดิ เมื่อมันลงมา turn ในครั้งแรกในสนามครั้งแรกครับเวลาเรากดใช้ปั๊บนี่เห็นไหมฝ่ายตรงข้ามจะชะงักไปชั่วขณะครับคือฝ่ายตรงข้ามจะใช้ท่าไม่ได้เลยครั้งหนึ่ง เราได้ตบฟรี เพราะฉะนั้นถ้าตบพวกตัวบางๆอ่ะโดนทีเดียวร่วงแน่นอน แต่อันนี้เขาหนาไปครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ท่าอื่นไปครับ โดน Earthquake เข้าไป ครึ่งหลอดครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตัวครับ ระหว่างนี้เราก็กด skill Close Combat ไปเรียบร้อยแล้วนั่นไงครับมันตบฟรีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แข่งกระหานออกมาต่อครับ แข่งกระหานลงมาแล้วก็ Fake Out ขอตบฟรีไปหนึ่งทีครับ นี่ครับ Fake Out ตบทีตบฟรีไปหนึ่งที ชะงักไปหนึ่งทีครับแล้วก็ Close Combat ซ้ำครับนี่ครับ ลดพลังป้องกันเข้าไปครับ เขาจะมุดลงรูครับเขามุดลงรูแล้วทำไงครับ ทำใจครับ <laughs> ไม่มีท่า Earthquake ครับไม่ได้ยัดมาเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวยศเดี๋ยวยัดเดี๋ยวยัด <laughs> มุดลงรูเหรอ โด มีห้าห้าห้าด้วย กด Combat พลาดครับ ดิกมาครับ บังคับเปลี่ยนตัวครับ เอาฮิตมอนท็อปกลับมาครับลดพลังโจมตีเขา เฮ้ยกดผิดท่า ว่าจะกด Fake Out อยู่มีมุดลงรูว่าแล้ว กดผิดท่าเลย อืม โอเคระหว่างนี้เราก็เปลี่ยนตัวกลับไปแข่งกระหานอีกรอบครับเมื่อกี้เรากดท่า Earthquake ไปเรียบร้อยแล้ว วันนั้นก็จัดการเอนเต้เรียบร้อย เป็นไคโอก้าครับที่โผล่ออกมาครับตอนนี้ Fake Out ได้ไหมวะ อ่ามันเพิ่งลงมาจากในสนามครับเราก็ Fake Out ไปก่อน หนึ่งทีขอตบฟรีหนึ่งที จากนั้นก็ Close Combat ไป แต่โดน Water Spout เข้าไปครับถึงตายครับ เราสงสัยเราต้องเอาเลกูซ่ามาเปลี่ยนสถานะ ฝนตกออกก่อนครับ เลกูซ่าออกมาทำอะไรดี อ้อ Water Spout แต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ เราก็เอาเลงไปเลยครับหนึ่งทีครับจบ battle ครับ นี่ก็เลกูซ่าเอามาไว้เก็บครับเป็นตัวที่โจมตีแรงมากครับ เอาเลงก็พลังโจมตีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลย Extreme Speed ก็เอาไว้เก็บพวกที่บางๆได้ครับเป็นท่าที่โจมตีก่อนเสมอครับท่าบวกสอง อ่า แล้วก็สองตัวนี้ครับ combo กันอย่างมันครับวันนี้เพิ่ง combo กันได้ครับ ก็ขอบคุณครับ คู่คู่แข่งครับพาราไนศูนย์หนึ่งครับ ที่มาร่วมรีวิวในครั้งนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แอดมินจะมีอะไรดีๆมาเสนอครับ ก็เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ